ครับ
ครับ
ค่ะอ่ะพูดเป็นไงคะ7 ปีที่รอคอยวันนี้จะได้ฉายแล้ว
ดีใจครับพี่ครับ ก็ดีใจมากๆครับพี่ครับ
อ่ะพูดยาวๆกว่านี้นิดนึงก็ได้ แบบว่าอะไรแบบ อ่ะเป้ช่วยอ่ะเป้ช่วยอ่ะ
ครับ
เส้นทางเป็นยังไงบ้างพุทธ7 ปีที่ผ่านมาแล้ว9 ธันวาเนี้ยจะได้เข้าโรงแล้วนอกจากดีใจ ไอ้อุปสรรคที่ผ่านมานะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
รู้สึกสำเร็จไหม
รู้สึกสำเร็จครับ
อืม
<laughs> ครับรู้สึกสำเร็จแล้วก็ รู้สึกว่า มัน สิ่งที่ทำมา7 ปีครับสิ่งที่เราตั้งใจมา7 ปีแล้วจนพอหนังเสร็จนะครับ มันเป็นไปตามคาดแล้วก็ผมก็โชคดีมากๆที่ได้ ทุกคนนักแสดงทุกคนมาเติมเต็มตรงนี้ให้ผมอะครับครับ
อันนี้จะร้องไห้อ่ะ
จะลอง
อันนี้จริงๆอ๋อตื้นตัน
ออก ดู ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ดูเขาอีกครับ
อ่ะ
ไปจ้องเขาไงเป็นไรวะ
ก็อ่ะ หลายหลายคนจะมองว่าเอ้ยถ้าคนไม่รู้จักเรื่องราวอะไรเงี้ยจะมองว่าเป็นหนังตีกันหรือเปล่าคะหรือหนังยังไง
จริงๆหนังเรื่องนี้มันคือ เขาเรียกอะไรครับมันคือพฤติกรรมของเด็กที่ มันเคย เขาเรียกอะไรเป้ช่วยหน่อย
โอเคมันน่าที่พุทธอยากจะบอกว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
โอเค
แล้วไม่มีทางเลือก ซึ่งหนังเรื่องนี้จะนำเสนอทางเลือกให้กับเด็กๆไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเป็นหนังตีกันเฉยๆแน่นอนมันจะต้องมีข้อคิด
ครับ
แล้วก็เราไม่ทำอะไร เป็นการสนับสนุนยุยงแน่นอนครับ
ครับผม
พูดถูกใช่ไหม
ถูกครับถูกต้องครับครับ
ครับผม
เล่าความสนุกหน่อยความน่าดูอะไรเงี้ย
หนังเรื่องนี้ครับผมว่ามันจริงๆมันครบรสหมดเลยครับมันมีทั้งเรื่องดราม่ารักแล้วก็ครอบครัวหลักๆเลยครับคือมันคือ พฤติกรรมของเด็กเหล่านี้ครับจริงๆมันจะไปโทษตัวเด็กไม่ได้มันต้องโทษสังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วยครับแล้วก็ผมก็จะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วยครับก็อยากให้ลองไปดูครับครับ
เป้พูดหน่อย
ได้ครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าเข้าใจว่ามันเป็นการยุยงส่งเสริมให้เด็กๆออกไปตีกันอีกครั้งแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ มันอาจจะไม่ใช่หนังแอคชั่นก็ได้นะ มันเป็นหนัง coming of age ครับ
ครับ
ก็คือการก้าวข้ามผ่านวัยซึ่งวัยรุ่นทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายยุคตั้งแต่
ครับ
16 ถึง 20 กว่าๆเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนบางอย่าง ซึ่งถ้าเราเลือกจะนำเสนอมันไม่ถูกต้องอ่ะมันก็อาจจะมาเป็นแบบสิ่งที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีความรุนแรงเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันทุกคนมีทางเลือกครับ พุทธพยายามจะเสนอทางเลือกนี้ว่าถ้าเลือกแบบนี้แล้วมันจะจบแบบไหนได้บ้างครับ
ครับ
บิ๊กบ้างบิ๊กก็คือเรื่องแรกเลย
ครับผม ครับ
เรื่องแรกเลย
เป็นไงบ้างคะแบบ
เรื่องแรกเลยครับที่ผมได้มาแสดงหนังครับผม ครับ
ก็ค่ะก็ดีก็สนุก
ทำการบ้านหนักด้วยยังไงบ้าง
ทำการบ้านหนักมากครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นเรื่องแรกและทุกๆคนก็ ในกองคือมีความเป็นมืออาชีพและเป็นนักแสดงกันอยู่แล้วแต่มีจ๋ายกับผมที่จะไม่ได้เป็นนักแสดงผมเลย
อืม อืม
ค่อนข้างมีความกดดันจากทุกคนที่เขาแสดงหนังกันเป็นอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ได้เค้น energy ตรงนั้นออกมาที่ควรจะเป็นอยู่ในหนังนะครับได้ส่งผ่านตัวละครที่ชื่อว่าญาติไปแล้วครับ
ทำไมเพื่อนกลัวบิ๊กหมดเลยอะ มัน
คือผมว่าอาจจะเป็นที่ตัวละครครับผมตัวบทบาทของตัวละครตัวเนี้ยมันทำให้คนต้องเกรงกลัวครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่น่ากลัวนะครับน่ารัก
ทางจ๋าบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
นัด
นัดก็ได้อะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
อ่ะ
สนุกมากครับเป็นการทำงานที่สนุกมากๆแล้วก็ได้เพื่อนจริงๆได้เพื่อนใหม่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากรีบไปเรียกหนังเรื่องนี้ว่าอะไรสักอย่าง อยากให้มาดูกลุ่มเด็กพวกนี้ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งของชีวิตเนี้ย บันทึกผ่านมุมมองของพี่พุทธออกมา ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้สำคัญมากๆอย่าเพิ่งไปรีบให้ยี่ห้อว่าอันนี้หนังแอคชั่นอันนี้หนังอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มาดูกันก่อน ครับ
ที่พี่นัทพูดเรื่องนึงมันน่าสนใจมากเรื่องที่ เขายังมีชีวิตกันอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราระมัดระวังกันขนาดไหนคะ การถ่ายทอดในการนำเสนอชีวิต
ก็จริงๆทุกคน น่าจะกดดันเรื่องนี้ตอนแรกไงครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่พี่ๆเขามีอยู่จริงๆพี่ๆเขาเคยมีเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเป็นเหมือนเป็นเรื่องอ้างอิงในหนังจริงๆอะไรเงี้ย ดังนั้นอะไรที่พอจะทำได้ครับอย่างพี่เป้ก็ไปหาแฟนพี่ดา ผมเองไม่ได้มีโอกาสเจอพี่เจอในพี่โอในช่วงเวิร์กช็อปแต่ว่าก็จะเป็นจากพี่พุทธมากกว่าว่า เวลาโอเขา โกรธหรือว่ามีความเครียดเนี่ยเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า โอในการตีความของพี่พุทธอะคือใครอะไรแบบเนี้ยครับ
อันนี้พี่พุทธขอเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับพี่ครับขออนุญาตตัวบุคคลเรียบร้อยแล้วครับ
อนุญาต ค่ะก็คือบางท่านอาจจะมีแบบ
ครับ
character โหดๆก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับครับครับ
ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยครับพี่ครับ
พอเวลาโตขึ้นมาทุกคนก็กลายเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเขาก็
อืม
ผมคิดว่าเขาน่าจะตื่นเต้นที่ตัวเขาเองได้นำเสนอผ่านแผ่นฟิล์มอะครับเขาก็หลายๆคนก็มาที่กองนะครับ มาเที่ยวมาดูพี่มดพี่ลูแปงมาเข้าฉากด้วยซ้ำครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเขายินดีที่มีใครเอาเรื่องของเขาไปนำเสนอและอาจจะช่วยเด็กๆหรือสังคมให้มันเติบโตในทางทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
ฉายรอบแรกไปให้พี่ๆเขาดูพี่ๆเขา happy กันหมดเนาะ
มีร้องไห้นะ
ร้องไห้
ครับมีร้อง
คือฉายแล้ว
ฉายไปให้
เป็น test ครับเป็น
มันดูกันเอง
test ถ่าย test ให้
ก็โอเคทุกคนเลย
พี่เขาโอเคแล้วก็ เรียกน้ำตาจากพี่ๆเขาได้ครบทุกคนเลยครับ
แล้วลูแปงบ้างในเรื่องก็
ครับผม
ชื่ออาจจะเป็นแบบที่รู้จักในแวดวงการตีกันหมายถึงพี่ลูแปงอะเนาะ
อ๋อของจริงใช่ไหมครับ
เรามา ค่ะเรามาสวมบทบาทรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออรู้สึกว่าดีใจมากเลยครับที่ได้รับบทนี้ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างในมุมผมมันก็ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ ต้องนำเสนอความสนุก ให้กับกลุ่มเพื่อนๆคือเราต้องเป็นคนที่ทำให้เพื่อนมีความสุขตลอดเวลาครับคือเราเศร้าไม่ได้ฮะถ้าเราเศร้าแล้วเพื่อนก็จะเศร้าฮะเราเลยต้องทำให้เพื่อนมีความสุขเพราะเรารักเพื่อนนะครับมันเล่นกับ จังหวะตรงนี้ครับสำหรับตัวละครลูแปงนะฮะ
แล้วภูมิกับลูพี่ลูแปงใครกวนมากกว่ากัน
เออ
เขาเจอกันแล้วฮะ
คือเจอกันแล้วครับผมต้องไปเวิร์กช็อปกับเรียกว่าเวิร์กช็อปแล้วกันฮะก็คือไปนั่งคุยกันถึงเย็นเลยแล้วก็
ครับ ครับ
ที่ไหนครับ
ไปฟัง ที่บ้านพี่
อ๋อ
เอกครับ
<laughs> ไปเวิร์กช็อปกับแก๊งตัวจริงมาแล้วครับ
ใช่เป็นเวิร์กช็อปก็คือนั่งคุยกันแล้วก็ฟังเรื่องราวเก่าๆเขา เวลาเขาคุยกันแล้วเราก็เก็บมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีความหวาดเสียวอยู่เหมือนกันครับ
ครับ มีความหวาดเสียวครับ
<laughs>
ใครหล่อกันคะแคทจริงกับแคทเล่นกับแคทชีวิตจริง
เออผมว่าพี่รูแปงอะนะฮะ โอ้โหเรียกว่ากินกันไม่ลงจริง <laughs> กินกันไม่ลงจริง <laughs> เอาความกวนดีกว่าผมว่า กินกันไม่ลงจริงเพราะตัวจริงเขาก็ยังกวนอยู่อะอายุเขาก็เยอะแล้วนะจะ50แล้วอะเขาก็ยังแบบจิกโกอยู่อะผมก็เลยแบบใช้ได้คนนี้
พี่เขาคือ50-60กัน
ตอนนี้50พี่รู้
40 กว่าๆครับจะ 40
ที่อ๋อแต่ละคนอายุไม่เท่ากันจะมีคนอายุโตกว่าตัวเล็ก
ครับ
คือในเรื่องเนี่ยเป็นเอาชื่อมาแต่ว่าเอาประสบการณ์ของพุทธเข้าไปแทนในชื่อของตำนานครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดาลูแปงหรือว่าบิลลี่ไม่ได้เรียนรุ่นเดียวกันแต่ในเรื่องเนี่ยเป็นการร้อย
กว่า เป็นการร้อย
ครับ
มันเข้ามาครับ
ครับ
ค่ะพูดไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะเผื่อแบบ มันใกล้ฉายมันคงมีกระแสใดๆดราม่าใดๆเนี่ยนะคะอยากบอกอะไรไหม
ครับ ก็ จริงๆตัวหนังอะครับถ้าลองเปิดใจเข้าไปดูครับมันจะมีคำตอบของมันอยู่แล้วครับว่าปลายทางของพฤติกรรม ที่เราอยู่ในช่วงความคะนองมันจะเป็นยังไงครับมันจะบอกในหนังหมดเลยอะครับครับ ครับ
ค่ะพี่เป้ฝากเลยค่ะฝากแบบคมๆอ่ะ
โอ้ยเอามีดมา ไม่ใช่ ก็ ผมชอบมากนะครับที่หลายๆคน มี trailer หนังแล้วถามจริงว่า teaser หนังได้4 ล้านวิวเนี่ยในยุคนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะก็ขอบคุณทั้งคำชมทั้งคำตินะครับจริงๆเรา happy มากๆที่ไม่ว่าจะมีคนชมหรือคนด่าเข้ามาเรารู้สึกดีมากๆอยากให้ทั้งสองฝ่ายที่สนใจในภาพยนตร์ ตบเท้าเข้าโรงมาดู4KINGS กันครับผมว่าคุณไม่น่าจะผิดหวังครับอย่างที่นัทบอกอย่าเพิ่งไปตีความว่าเรื่องนี้จะเป็นหนังแก๊งจะเป็นหนังตีกันจะเป็นหนังดราม่าลองเข้าไปดูแล้วให้ หัวใจคุณตัดสินใจเองครับ
ครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเก็บมีดแป๊บเก็บมีดแป๊บ
นี่ โอ้สุดยอดเลยขอเทเทียม
นี่เก็บมีดตรงไหนเก็บมีดตรงไหน
คมจริง เฮ้ยเดี๋ยวเก็บตรงนี้
อ่า
จะร้องไห้จริง
อ๋อครับ
ไม่ได้ร้องไห้เพราะตื้นตันหรอกครับเครียดฮะเขาไม่ค่อยเขาไม่ได้เนี่ยให้กำลังใจเขาครับ
ครับ
เขาพูดผ่านหนังแทนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากฟังพุทธพูดไปดูหนังครับ
นี่จิโก้เขาพูดน้อย
ครับผม
จิโก้พูดน้อยนี่
จิโก้พูดน้อยครับ
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วรอบสื่อที่เขาจะมาไหม
มาครับมา ครับ
ไม่ตีกันเนาะ
ไม่ครับไม่
อ๋อตอนหลังเขาไปเตะบอลกันแล้ว
ไม่เหลือ
หลังๆ
หลังสี่โรงเรียนนี้เขาไปเตะบอลกันทุกปีแล้วครับ เรื่องราวบาดหมางทั้งหมดเขาเคลียร์ใจกันเรียบร้อยครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอับคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณนะครับ
ถามเยอะหน่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย